หิวน้ำวะ
รีวิวบ้านสองแสนบาทนะคะ
เก่าจะล้ม
ตอนนี้ใช้งบไปประมาณ แสนหนึ่ง ได้ขนาดนี้ หน้ากว้าง ห้า เมตร ยาว เจ็ดจุดห้า เมตร ห้องนอนหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ ห้องครัวต่อต่อเองข้างหลัง อันนี้ได้ขนาดนี้แล้ว เทปูนเทพื้น เรียบร้อย เหลือก่อ ตอนนี้หมดไปประมาณแสนหนึ่ง จ้างเหมาไว้ราคาสองแสน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทำเป็นห้องนอน ห้องนอนยาวสามเมตรครึ่งนะคะ ถึงเสา กว้าง สองจุดห้า ห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะคะ แล้วก็ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เล็กๆ กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ยาว เขาเรียกยังไงนะ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็อะไรวะ อันเนี้ย สองเมตรครึ่ง ก็จะประมาณนี้ ก็ใหญ่อยู่นะ มาแล้ว อันนี้คือบ้านหลังเก่า ไม่ทำไม่ไหว พังแล้ว
ที่ไปตลาดปูเดิน ลงไป ฟ้ามีหวังที่จ้าเจ็ด
ครับ จบการรีวิวบ้านราคา สองแสนบาท เดี๋ยวรอดูตอนจบ เป็นหลังเด้อจ้า ฮึบ เดี๋ยว ถ่ายเบิ้งเต็มๆ ใครสนใจเบอร์ช่างนะคะ ติดต่อได้นะคะ บ้านหลังนี้สร้างที่จังหวัดบุรีรัมย์ มันใกล้กับบ้านช่างพอดี นะคะ ประมาณนี้ ความกว้าง อันนี้จะเป็นหน้าหน้าแบบ อ่า เขาเรียกว่าไง หน้าแบบโผล่มาข้างนึงอะค่ะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นระเบียง โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ